Why are you just looking out to the view?
อ่ะชมวิวไง ก็เรามาพักผ่อนกันก็ต้องชมวิวสิ ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ดินเนอร์นะ เป็นแค่ evening snack เท่านั้น Really? Milk really? สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ
Hello.
<laughs> ตอนนี้ Boonk ออโต้โอเว่นนะคะ อยู่ที่โรงแรม Conrad Bangkok ตรงถนนวิทยุค่ะ เราจะพามา staycation กัน Come on, we got the key.
I got the key.
Okay, come on. โอ้ย Welcome to Conrad Bangkok ห้องพักของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อ room type ว่า
ชื่ออะไรคะ
เอ้า
Conrad Premium Suite
Say again.
คอม
No, Conrad
Conrad Premium Suite
Premium Suite ในโรงแรม Conrad เนี่ยมีเพียงแค่ 2 ห้องเท่านั้น เปิดประตูห้องเข้ามาสิ่งที่คุณเจอเป็นสิ่งแรกคือ
ห้องน้ำ
Toilet only ไม่ได้มี shower คืออาบน้ำไม่ได้นะคะ สิ่งที่เราเห็นคือ washlet washlet เนี่ยมันคือชักโครกที่แบบระบบไฟฟ้านะ ตรงนี้ก็จะมีแบบน้ำฉีดอะไรเรียบร้อยค่ะ บุ๊งชอบเพราะอะไรรู้ไหม
There's a phone.
No, I don't need a phone in the toilet.
สบาย มันสบาย
สบายเหรอ นั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่จริงๆก็คือมันปรับอุณหภูมิได้ so
There it is.
ที่นั่งมันก็จะ warm นะคะ มันจะอุ่นค่ะ อ่างล้างมือ พร้อมกับ
So,
สบู่ยับ
two towels and a tissue box.
อ่ะ ไป
Wait, what do you mean by volume? There's a volume button.
What's it do?
Okay, nothing happens.
Nothing happened.
Oh, let's go.
Okay, let's go. ตรงนี้เป็นตู้ที่สำหรับใส่ของอะไรได้นะคะ ซึ่งเราใส่ของวันนี้แล้วเราจะไม่เปิดให้ดูนะมีอะไรบ้าง สมกับเป็นห้องที่ใหญ่อันดับ 2 เป็น second tier ก็คือเป็นอันดับ 2 รองจาก presidential suite นะคะ มี one bedroom ก็คือ 1 ห้องนอน แล้วก็จะมี one living room ก็คือเป็นที่นั่ง ซึ่งที่นั่งใหญ่มากนะอะใหญ่แบบตีลังกากันได้กี่คนเนี่ย ทีวีจอแบนหนึ่งเครื่อง แล้วก็มีโต๊ะสำหรับนั่งทำงาน
The best thing you can find is a tiny box of milk.
คือที่เขามีนมอันนี้ให้เนี่ยรู้ไหมทำไมถึงเป็นนมกล่องเล็กแบบนี้เอาไว้ทำอะไร
ดื่มกาแฟ
ถูกต้องเก่งมากคือจริงๆเขาเอาไว้ให้เราเติมกาแฟเพราะตรงนี้มีเครื่องชงกาแฟอยู่นะคะ เป็นเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูล มี fridge อยู่ในนี้ นะคะ
I can't see the thing.
น้ำเปล่า อันนี้ complimentary
Yes, that's my feet.
glasses
Don't look at my feet.
ถ้วยกาแฟค่ะ
What's that thing behind it though?
ไหนอ่ะ
That.
กระติกน้ำร้อนไงลูก
Okay.
อือฮึมีโต๊ะ
กินข้าว
ทานข้าวนะคะ ซึ่งชั้นเนี้ยอยู่ชั้น 29 วิวดี เป็น City View นะคะ
Yes, big city view.
Free apples.
Yes, free apples.
ต่อไปเป็นห้องนอน เป็น king size bed ก็คือเตียง king size นะคะ อันนี้มีขอให้เขาจัดเตียงเสริมไว้ให้ 1 เตียงค่ะ
พิเศษมากเลยคือมีช้าง
มีช้าง <laughs> ในห้องนอนมีทีวีจอแบนหนึ่งเครื่องค่ะ ตามมาที่ห้องนี้ก็คือห้องน้ำใหญ่มาก
Master bathroom.
ใหญ่มาก
Hey, mommy, you missed something.
What
This.
ตรงนี้คือ closet
Extra pillow.
And
safe นะคะ เกะใส่นั่นนู่นนี่เนาะ
Slippers.
Slippers
Coat.
มีเตารีด
Massage.
robe อ่างล้างหน้า มีสองอ่างอุ้ยชอบอะสวย อันนี้คือ amenity ทั้งหลายนะคะ ก็มีครบนะ นี่ bath gel แชมพู conditioner
Sewing kit.
ฮะ ไม่ใช่ sewing kit ก็คือชุดสำหรับเย็บผ้าเผื่อใครทำกระดุมหลุดนะ toothbrush ห้องน้ำยังไม่ได้หมดแค่นี้ ยังไม่มีที่อาบน้ำเลยมาดูห้องนี้ ลงไปตีลังกาได้เช่นกัน
พิเศษมากเลย มีช้าง
คือ ไม่ใช่สิพิเศษคือเป็น bathtub มี bathtub แยกมาต่างหากความพิเศษคือเป็นห้องที่renovate ใหม่ เพราะฉะนั้นการตกแต่งอะไรทุกอย่างเนี่ยใหม่หมดเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำเนี่ยมีแบบ inspiration มาจากสปานะ อ่างก็เลยจะอยู่แบบนี้ bathtub อันนี้แยกกับตัว shower ชัดเจนค่ะ ที่บุ๊งชอบอย่างหนึ่งคือความเป็นส่วนตัวเขาแยก toilet ไว้ต่างหากพร้อมประตูปิด โอ้รักมากชอบ
What's this?
A structure, something.
คือมันเป็นของตกแต่งอะลูก อ่ะช้างนี้เอาไว้ทำอะไร
Yeah.
อุ้ยมีทีวีในห้องน้ำด้วย
Why are you just looking out to the view?
อ่ะชมวิวไง ก็เรามาพักผ่อนกันก็ต้องชมวิวสิ เห็นดาวตรงนั้นไหม
What star is this?
<laughs> ยังไม่มืด โอเค ห้อง Conrad Premium Suite นะคะ จะมาพร้อม Benefits ก็คือเราสามารถที่จะใช้บริการ Executive Lounge ได้ค่ะ ถ้าใครอยากจะทานอาหารเช้าแบบprivate นิดนึง สามารถที่จะมาทานที่ Executive Lounge ได้ ซึ่งอยู่ชั้นเดียวกับห้องนี้เลยนะ ชั้นเท่าไหร่
29th.
29 29 ค่ะ หรือเราจะไปทานที่ห้องอาหาร Cafe at Two ที่อยู่ชั้น 2 ก็ได้เช่นกัน พอช่วงบ่ายก็จะมีเป็น afternoon tea ช่วงตั้งแต่ 2 โมงถึง 4 โมงยังไม่หมดแค่นี้มันจะมีตัว evening snack เริ่มตอน 5 โมงถึงทุ่มหนึ่งค่ะ ในส่วนของ facilities อื่นๆ ของโรงแรมนะคะ ก็จะมีเป็น swimming pool แปลว่า
สระว่ายน้ำ
เก่งมาก ทำไมตอบช้าจัง
We brought nothing. <laughs>
แล้วก็จะมีเป็นจิม
That's interesting.
มีสปาด้วย ช่วงเวลาบ่าย2จนถึง4โมงนะคะ เราสามารถที่จะมาทาน afternoon tea กันได้ค่ะที่ Executive Lounge จะเข้า Executive Lounge เนี่ยจะต้องใช้บัตรสแกนที่ประตู
มันจะมีโต้ด้วย
Yep, come on, come on. เราก็ต้องรอให้เขาเนี่ยพาไปที่โต๊ะนะคะ เมนูของแต่ละวันก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ เขาจะมีเป็นลายบุฟเฟ่ให้ตักนะคะ เราก็เลือกหยิบได้เลย ซึ่งอย่าลืมว่าเราจะต้องสวมถุงมือก่อนที่จะหยิบด้วย มันร้อนด้วยนะ มันอุ่นตลอดเวลาเนี่ย
Yes.
เครื่องดื่มที่รวมใน afternoon tea นะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีเป็นชา ซึ่งชากาแฟนะ มีทั้งร้อนแล้วก็เย็นค่ะ มีเป็นนี่ชาไทยก็มีแหละ น้ำผลไม้อ่ะโอเว่นโอเว่นครับ น้ำส้มหมดแล้ว น้ำส้มหมดแล้ว มีน้ำส้มนะคะ เริ่มแรกเลย ขาดไม่ได้สกอนใช่
Scones.
อันนี้เป็นจานอาหารคาวนะคะ ก็จะเป็นแซนด์วิชลักษณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพานินี่ก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ วันนี้เป็นไส้ผักย่างค่ะ ขนมปังไม่เหนียวค่ะ ผักย่างอร่อยดีอะ Potato โต้ใบนั้นอร่อยนะ ใบที่โต้อยู่มาน่ะ
อืมไม่อร่อยนะ
เค้กช็อกโกแลตนะคะ lemon tart crème brûlée เว้นเอาเค้กช็อกโกแลตไปเลยครับ Go ahead. แป้งทาร์ตกรอบ
Creme brulee
ยับ
okay.
ตัวนี้ก็จะหวานหน่อย เพราะว่า
And the creme brulee.
Yeah, for one อย่างหนึ่งคือข้างบนเนี่ยเป็นน้ำตาล
Done.
torch จนมันเป็นคาราเมล ก็เลยจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ
Okay.
ในนี้เขาใส่นี่ด้วยอะเปลือกส้ม
Oh.
จากตรงนี้เดี๋ยว5โมงเราจะมาดู evening snack กันอีกนะ พอถึงเวลา5โมงถึงทุ่มหนึ่งนะคะ ที่ Executive Lounge เนี่ยเขาก็จะจัดเป็น evening snack อย่างที่เห็นตรงหน้านี้ค่ะ ซึ่งที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ดินเนอร์นะ เป็นแค่ evening snack เท่านั้น มีหลายชาติเลยว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไทย จีน ฝรั่งคก เราจะเริ่มกินจากอะไรก่อนดีเอาโต้ตะกี้โต้กินอันนี้ไปใช่ไหมครับ What is this?
I think there's some kind of fried ball with seafood.
อ๋อข้างในเป็นซีฟู้ดถูกไหม
Mm-hmm.
เป็นแบบทอดกรอบ
Yeah. Tastes like fish. So I will assume it's fish
Really? เหรอ
and potatoes.
มีซีฟู้ดจริงๆมันคือ อารันชินี่เนี่ยมันเป็นข้าวค่ะแล้วเขาก็จะผสมแบบมีไส้อะดูไม่ออกคือมันเป็นข้าวอะนะปรุงรสเรียบร้อยข้างในเป็นซีฟู้ด เข้าใจว่ามีปลาหมึกด้วย ทอดมันกุ้งค่ะ หมูแดงนะคะ มั่นใจว่ามาจากห้องอาหารหลิวสเต๊กไก่อาโต้กินแล้วใช่ไหม
อืม
อร่อยใช่ไหมเพราะเห็นกลับไปหยิบมาอีกประมาณ กี่ไม้เนี่ย10ไม้ป่ะ
หมดแล้ว
มากกว่า10ไม้นะคะ
No.
อะไรนะมากกว่า10ไม้เหรอ
What? อืม
Extra.
อร่อยอร่อย ชีส มีหลายแบบในจานนี่แอบใส่ น้ำสลัดมาใส่ทำไมเนี่ย อร่อยจัง <laughs> ลูกชิ้นผัดเผ็ดอาหารไทยแน่นอนยำวุ้นเส้นค่ะ อันนี้เป็นแบบสลัดอันนี้สลัดบีทรูทใส่ อันเนี้ยเฟตาชีส Parma ham บนเมลอนอาหารญี่ปุ่นขนมหวานก็มีตัวนี้เป็นคาราเมลค่ะแล้วก็พานาคอตต้ามีเครื่องดื่มทั้ง soft drink แล้วก็เป็นน้ำผลไม้ค่ะมันก็แทบจะเป็น meal ได้เลยนะคือถ้ากินหมดนี่เนี่ยคนธรรมดาทั่วไปก็จะ
อิ่ม
อิ่ม
แต่ว่า
แต่คนอย่างพวกเราแล้วไซ
Not พวกเรา
แค่มา
เอาพวก <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยว
You.
เราเจอกันในคลิปถัดไป
Guten Tag. Wait, that's wrong. Whatever. Bye.
Adios.